สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาลองทำเค้กกล้วยน้ำว้าครั้งแรกกันนะคะ ว่ามันจะเป็นให้ไหมเพราะว่ายังไม่เคยทำนะคะ ก็อยากลองทำเฉยๆเดี๋ยวเราจะมาทำกันนะคะ วันนี้ปกตินะคะ สูตรก็ไม่ได้ตายตัวเพราะว่ายังไม่เคยทำแล้วก็สูตรกะเอามั่วเอานั่นเอง ปกติจะเป็นเค้กกล้วยหอมแต่คือเราไม่มีเค้กกล้วยหอมเราก็ได้ดัดแปลงมาเป็นกล้วยน้ำว้าละกันเผอิญว่าที่บ้านมีกล้วยน้ำว้านะคะ แล้วตรงนี้เราจะใช้ 14 ลูกนะคะเพราะมันเป็นไซส์ที่แบบขนาดเล็กมาก เราก็ใช้ 14 ลูก เดี๋ยวในขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะบดบี้มันจะเป็นเค้กกล้วยน้ำว้าที่ไม่ต้องใช้เตาอบไม่ได้ใช้แป้งนะคะ ถามว่าเราใช้อะไร วัตถุดิบของเรานะคะ จะมีแค่ไม่กี่อย่างเองก็จะมีกล้วยน้ำว้าเป็นหลักเลย แล้วก็เราก็จะใช้ตัวข้าวโอ๊ต มีไข่ แล้วก็ น่าจะมีแค่นี้นะคะ เพราะเราจะทำเค้กแบบไร้แป้ง ไม่ใช้เตาอบ ไม่ใช้เครื่องตี ไม่ใช้อะไรเลย เพราะเราไม่มี เราก็จะทำสูตรบ้านๆกันนะคะ ซึ่งในตอนนี้นะคะ เราก็จะ บีนะคะ กล้วยที่เราใช้นะคะ ก็จะแบบกล้วยที่เป็นสุกเริ่มงอมแล้ว เราก็จะเห็นว่ามันเป็นสีแบบ สีดำนิดนึงที่เป็นแบบมันสุกงอมแล้วเราก็จะแบบบี้ไปตรงนี้นะคะ ซึ่งถ้าตรงนี้นะคะ ใครมีเครื่องปั่นก็สามารถที่จะเอาไปปั่นได้นะคะทำให้เนื้อกล้วยมันละเอียดมากยิ่งขึ้น แต่ เราจะแบบ อยากให้มันมีแบบเป็นแบบเนื้อแบบเป็นชิ้นๆนิดนึงนะคะ ก็จะไม่อยากให้มันละเอียดมากก็เลยเราก็เลยจะใช้บดบี้เอาแบบนี้ เราจะทำเป็นเค้กกล้วยน้ำว้าสูตรนึ่งนะคะ วันนี้ แล้วเราก็จะได้เนื้อกล้วยที่เราได้บดบี้แล้วนะคะ เมื่อกี้ก็จะออกมาในลักษณะนี้ เนื้อก็จะไม่ได้ละเอียดอะไรมากมายนะคะ เราต้องการให้มัน มีได้เนื้อของกล้วยในประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะผสมข้าวโอ๊ตลงไป ถามว่าสูตรนี้ตายตัวไหมไม่ตายตัวค่ะ เราก็จะกะคือชอบแบบไหนก็ใส่ไปแบบนั้นนะคะ นี่ก็คือ1ถ้วย1ถ้วยนะคะ ใส่ลงไปค่ะ สูตรนี้นะคะจะไม่ได้ใส่น้ำตาล จะไม่ได้ใส่แป้งถามว่า ความหวานมาจากไหนจากกล้วยเลยค่ะ สูตรนี้ไม่อ้วนนะคะ ไม่ได้ใส่น้ำตาล ไม่ได้ใส่แป้ง อันนี้เราก็จะผสมข้าวโอ๊ตลงไป เราจะใช้เป็นแบบหยาบๆนะคะ วันนี้ ซึ่งใครจะใช้เป็นข้าวโอ๊ตที่เป็นแบบเป็นผงละเอียดก็ได้นะ แต่ต้องการให้มันเป็นเนื้อแบบ หนึบๆแล้วก็แบบเป็นเนื้อที่แบบเต็มๆคำก็เลยใช้แบบเป็นข้าวโอ๊ตที่เป็นแบบหยาบนะคะ แล้วก็ผสมกันลงไปเลยค่ะ คนไปเรื่อยๆเลย แล้วก็ครั้งนี้นะคะ เราใส่ไข่ไก่2 ฟอง จากนั้นก็ผสมเหมือนเดิมค่ะ ถามว่าสูตรนี้ มันจะ มีเนื้อนุ่มฟูหรือว่าอะไรยังไงไหม ในสูตรนี้นะคะ คิดว่าน่าจะ ยังคาดเดาไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเราลองทำครั้งแรกแล้วมันเป็นสูตรที่เราดัดแปลงขึ้นเอง เนื่องจากว่า เราไม่ได้ใช้แป้ง เราไม่ได้ใส่น้ำตาล เราไม่ได้ใช้เตาอบ เราไม่ได้ใช้เครื่องบดอะไรเลย เราก็จะผสมกันแบบนี้นะคะ อยู่บ้านค่ะ เราก็ลองทำไปเรื่อย ชอบแบบไหน ชอบอะไรก็ใส่ลงไป แล้วเราก็มาดูว่ามันจะเป็นให้ไหม อันนี้สำหรับเค้กกล้วยน้ำว้าของเราในวันนี้ ซึ่งวัตถุดิบที่เราใส่ไปเมื่อกี้ก็มี3อย่างแล้วเนาะ มีกล้วยน้ำว้า มีข้าวโอ๊ต แล้วก็มีไข่ไก่นะคะ หลังจากนั้น ที่จะต้องทำให้นุ่มฟูนั่นก็คือเราจะใส่ผงฟูลงไป ซึ่งผงฟูนะคะ ถามว่าใส่ในปริมาณเท่าไหร่ อันนี้ก็ ประมาณนี้นะคะ 1ช้อนชา แล้วก็ตามด้วย เบกกิ้งโซดานะคะ เบกกิ้งโซดาเราก็จะใส่ไปประมาณ1/4ก็ได้อะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ผสมลงไปเลย คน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 ผสมให้ทุกอย่างเข้ากันนะคะ พอผสมทุกอย่างให้เข้ากันเสร็จแล้วต่อไปเราก็จะ นำไปนึ่ง แต่ก่อนที่จะนำไปนึ่งเรา พักไว้ก่อนให้ทุกอย่างมันเซ็ตตัวก่อนก็ได้ ประมาณ 15 นาทีค่ะ ก่อนที่เราจะนำไปนึ่ง อันนี้เราก็จะได้แป้ง ที่เป็นตัวเนื้อเค้กของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะพักไว้ประมาณ 15 นาทีหลังจากนั้นในระหว่างนี้นะคะ เราก็จะไปตั้งหม้อ เตรียมนึ่งเค้กของเรากันเลยจ้า และเมื่อครบประมาณ 15 นาทีนะคะ เราก็มาดูตัวเนื้อ เค้กกล้วยของเรามันก็จะมีความเหนืดๆขึ้นนะคะ ต่อไปนะคะ น้ำเราก็เริ่มร้อนแล้ว เราก็จะตักใส่พิมพ์แล้วก็นำไปนึ่งกัน ส่วนพิมพ์ที่เราใช้วันนี้นะคะ จะเป็นตัวนี้เลยพิมพ์แบบนี้ ซึ่งเราไม่มีกระดาษไขนะคะ ก็เลยใช้เนย ทาตรงพิมพ์เพื่อที่ไม่ให้มันติดพิมพ์นั่นเอง ซึ่งในขั้นตอนนี้นะคะ เราจะถ้าใครมีธัญพืชหรืออะไรก็สามารถที่จะใส่ลงไปได้โรยหน้า เราก็จะมาตักใส่พิมพ์เพื่อที่จะนำไปนึ่งกันแล้วนะคะ เราไม่ต้องใส่ให้มันเต็มมากนะคะ เพราะเดี๋ยวสักพัก ตัวเค้กกล้วยของเราอ่ะมันก็จะฟูขึ้นมานิดนึง แล้วก็ เคาะ ให้มันแน่นๆลงพิมพ์ ได้ ตรงนี้นะคะเราก็จะขอโรยเป็น งาดำนิดนึงเพื่อความสวยงาม เราก็จะได้เนื้อเค้กกล้วยน้ำว้ากันแล้วนะคะ เราก็จะจัดลงพิมพ์เรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราก็จะเตรียมไปนึ่ง ไปกันเลย เราจะใช้เวลาในการนึ่งนะคะ ประมาณ 15-20 นาทีนะคะ ตอนนี้ไฟก็เดือดแล้ว เราก็จะนำลงไป นึ่งเลย ประมาณ 20 นาที เดี๋ยวเราจะมาเปิดดูกันนะคะ ว่าจะออกมาหน้าตาเป็นยังไง ปิดฝาไว้นิดนึง แล้วเราจะมาดูกันนะคะ เมื่อเวลาครบ 20 นาทีแล้วจะออกมาในลักษณะไหนหน้าตาจะเป็นยังไง โอ้ ฝ้าขึ้นเลยนะคะ เค้กกล้วยน้ำว้าของเรานะคะ ตอนนี้ฟูเต็มที่ฟูมาก ก็จะออกมาในลักษณะนี้สวยงาม ครั้งแรกกับเค้กกล้วยน้ำว้าของเรานะคะ อันนี้ก็เป็นอันสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราใช้เวลาไปประมาณ 20 นาที เรามาดูใกล้ๆกันนะคะ มีความฟู มีความแตกนะคะ เดี๋ยวเราจะไปชิมกันจ้า ใครสนใจก็ลองทำสูตรนี้ดูได้นะคะ เค้กกล้วยน้ำว้า สูตรไร้แป้ง ไม่ใส่น้ำตาล แล้วก็สูตรนึ่งทำเองได้ง่ายๆด้วย วัตถุดิบเพียงแค่ 2-3 อย่างก็ทำได้แล้ว ไปกินกันเลย และนี่นะคะก็เป็นเค้กกล้วยน้ำว้าของเรานั่นเอง เรามาดูเนื้อสัมผัสใกล้ๆนะคะ ร้อนเลยค่ะ มีความนุ่มฟูแตกนะคะ เห็นเป็น ลายกล้วยนะคะ ก็สีสันสวยงามค่ะ ทำได้ง่ายๆนะคะ ลองไปทำดูกันได้เดี๋ยวเรามาดูตัวเนื้อเค้กกล้วยของเรานะคะ ว่าจะ เป็นยังไงก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ลองชิมแล้วนะคะ อร่อยค่ะ ไม่หวานมาก กำลังดีเลยค่ะ สูตรไร้แป้ง ไม่ได้ใส่น้ำตาล ไม่อ้วนค่ะ อร่อยอร่อย